สวัสดีค่ะ FC ตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel นะคะ ตอนนี้ลุงพลก็กำลังทานข้าวอยู่ที่ร้านแม่คำใสนะคะ
ผมกับโคราชดิมือ
น้ำนะลูก
ครับแป๊บนึงครับ
เอาลงให้ยังเมื่อกี้ก็ลงอยู่เลย
ลงว่าสิลงอยู่
ลงอยู่เศร้า
เอฟซีมัน
ไม่มีกำหนดแล้ว
เข้ามาเอาอยู่มานั่งนั่ง
เรื่อยแล้วโควิดเนี่ย
มันจะกินอะไรมันเน้นมันอ่อนบ่
เนี่ยมาลงพุงลงที่ไปปลายเนี่ยลุงกินข้าวกินข้าวเนี่ย เออลงเจ้านี่ก็ได้นะเล่นกับเจ้านี่อยู่เนี่ย
ด้วยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณสาวอุบลคน
นมกินแม่ข้าวนะนม
ในต่างแดนครับ สวัสดีนะครับ
วันนี้เราทำอะไร ยืดหมดจะไม่ร้อน
ท่าน
ทำอะไรกันแต่เช้าก็ สตอรี่นะครับ
เอาเรื่องไปไหนดีวะ ยกไปเลย ยกครอบตั้งหัว
สวัสดีลุงพลนะครับ
เขาให้รื้อบอก
ยกไปได้หนู ทำมือต้นไม้ แล้วเอาไป ยกเอาก็ได้ไม่ต้องลื้อเนาะ
ยกไปโลด
ยกไปยกครอบไปแล้วก็ย้ายเราไป
ทับหัวแล้วครับ ทับหัว
อ๋อจะทำเล้าไก่ไหม
ต้องตีครับต้องตี นั่นแหละ
เอาไว้ข้างหลังเนาะ
น้องเปรี้ยว
เอาไว้ ด้วย
เออมันน่ามันติดนิสัยมันเคยขึ้น
เป็นไงพี่มนา
พี่มนาเขา
ให้กินยาตลอดหรือว่าเราหยุดยาหยุดอะไรเลย
ตอนนี้ ยาผมกินมาเยอะกินหมดไปหลายแผงแล้ว
พอแล้ว
ผมก็เลยตอนนี้เลยหยุดยาก่อน
โอเค
ตอนนี้หยุดมา3 วันแล้วก็
มันจะได้ฟังนะลองมันบำบัดตัวเองดูก่อนเนาะ พึ่งแต่ยาไม่ไหวเนี่ย
ใช่ครับ
พึ่งแต่ยาไม่ไหวนะพี่
กินยาหมดไป หลายชุดเลย
ยาคลายกล้าม เนื้อยากระจายเส้นเนี่ยมันก็เลยเนาะ
ใช่ครับกินไปเยอะเลย
หายเร็วๆพี่เด้อ ยูทูบต่อครับผม สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็น่าจะถึง ที่เข้ามารับชมช่อง
ถ้าไปส่งนะ จะให้ไปส่ง
แต่ว่าลง
ยังไม่เป็นไรอย่าให้ไปส่งตอนนั้นกลับจากให้คุณมาส่งบ่าย 3ครับ
ก็มาเจอกัน ช่วง 11 นาฬิกา
แต่นี่แอดจะ
ทางแก๊สใครบ้างไม่รู้
ไม่เรนุชานะคุณโทรคุยกับเขาก่อนเด้อ
ที่ใหม่ไหม
โอเค เอาบ่ายได้ไหมของมุกอะไรนะ เขาโทรมาว่าเสร็จหรือยังจะให้นัดให้ยังไง
เป็ดอยู่หลังบ้านนี่เพิ่นจัดอีหยัง
เอาเดี๋ยวจะบอกเขาบอกว่าช่วงบ่ายๆ
ใครจะขาย
เมื่อวานนี้ตากเขียดผมเอามา
หน้าโรงแรมริเวอร์ ถ้าคุณครูไปเดี๋ยวนี้ภายใน10 นาทีเนี่ยคุณครูจะได้รีบกลับไปเลย แต่ถ้าช้าก็เขาจะปิดร้านไป
เดี๋ยวเราวนลูปอีกสัก1 อาทิตย์ก่อน
ครับโอเคครับครับสวัสดีครับ
แล้วมันจะกลับมา แล้วมันจะขึ้นมาเด้งอีกรอบหนึ่ง เขาเรียกว่าอยู่แค่ตก
บ้านน้อยหลังนี้เศรษฐี
ก็ไม่เห็น ถ้ามัน
จริง
เข้ามาในช่อง
ฝนตกพื้นดินจะทรุดไหมลุงจิมมี่โอ้ยจ้างจะไปทรุด
ฮัลโหล
แน่นหนาถาวร
ฮัลโหล
ช่างคนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า
บอยไหนครับ
สุดยอด
ไม่ใช่ครับผม
สุดยอด เพราะว่าบางคนบ้าน
เอ้าไม้นี่ไม่ออกบ่
เขาบอก
ไม่ใช่ครับผม
นี่
บ้าน
ดำๆมันนี่ออกเนาะ
เข้ามา
นี่ ถ้าเตะใส่นี่
ฝน
เออ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้ครับว่าก็ผมครับ